กลับมาอีกครั้งกับถนนคนเดินนะครับ เมืองปายนะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณหกโมงเย็นนะครับ ก็ค่ำแล้ว ร้านค้าก็เปิด แล้วก็เริ่มมีการคนเริ่มเดิน เริ่มหนาแน่นขึ้นเรื่อยๆ เดี๋ยวเราจะไปดูกันรอบที่แล้วพี่นุมาครั้งหนึ่งแล้วนะครับ รอบนี้ตั้งใจว่าจะหาอะไรที่แบบครั้งที่แล้วยังไม่ได้กินไม่รู้จะมีหรือเปล่าเพราะครั้งที่แล้วเราก็กินอะไรแปลกๆไปนะ เดี๋ยวอาจจะดูกันไป อาจจะมีอะไรใหม่ๆ ครั้งที่แล้วพี่นมาน่าก็น่าจะหลายเดือนแล้วนะตั้งแต่ก่อนหน้าไฮอ่ะ ไปไปดูกันแต่อยากเจอพี่คนนั้นอะที่ทำอะไรนะชีสชีสอะมันเป็นขนมที่เป็นของกินที่มันมีที่เดียวที่พี่เขาทำไงมันเป็นยำรวมชีสดีกว่า ยำชีสไปไปดูกัน ขายที่นี่ทุกวัน
ขายทุกวันค่ะ
หน้าร้านอะไรครับเนี่ย
ชาแฟปายค่ะหน้าร้านชาแฟปายค่ะ
ชาแฟปลา มีอะไรบ้างครับ มีส้มตำ
มีส้มตำ
อ่า
ค่ะ มีขนมปัง
อ๋อมีส้มตำมีขนมปัง
ค่ะ มีขนมปัง มีบานอฟฟี่ค่ะ มีหลายอย่างอยู่ค่ะ
อ๋อ ส้มตำมีตำอะไรบ้างครับตำปลาร้า
มีตำปูปลาร้าแล้วก็ตำไทยสองอย่างค่ะ
อ๋อเมื่อกี้เดินผ่านแบบโอ้โหแบบกลิ่นเตะจมูกปุ๊บต้องหันกลับมาเลยอะ
กลิ่นหอมหนักมากหอมนะ
หอมมาก
หอมมาก
โอเค
ค่ะ
ขอบคุณครับมาอุดหนุนได้ที่ถนนคนเดินปาย
ใช่ค่ะ มาอุดหนุนที่ถนนคนเดินปายนะ ขายประจำเลยนะคะค่ะ
ครับ ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เนี่ยเนี่ยเหมือนร้านอาหารนะนี่เป็นอาหารไทยใหญ่ปะ
จีนยูนนาน
อาหารจีนยูนานนะครับมี ยำหมี่เหลืองเต้าฟืนทอดจากถั่วลันเตา
นี่เป็นถั่วลันเตา
ผัดหมี่
Uh, okay, so here,
ยำมาลา
I feel like this is the
ยำมาลานี่เป็นไง
ไม่เอาผักมาต้มไงมันอยาก
เอาผักมาต้ม
ค่ะ
อ๋อ ยำมาลายำเต้าฟืน
Can we get in the YouTube?
ก็เหมือนข้าวฟืนอะนะ
ไม่ใช่ข้าวเฟิร์นอันนี้เป็นถั่วลันเตาเต้าเฟิร์นเป็นถั่ว
อ๋อ
ข้าวเฟิร์นก็เป็นเป็นข้าว
อ่า
We get in the video? Hello. Come here. It's the best pad thai you have. You gotta come.
เขาอยากจะอธิบายอ่ะ
Go. สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับขอบคุณครับเขาอยากจะอธิบายให้แบบอธิบายให้ชาวต่างชาติ
Um,
ฟังแบบ
okay.
เขาสั่งว่าอะไรนะครับเขาอีกกินอะไรนะ
ยำตัวมันใส่เป็น
อ๋อเขาสั่งยำรวมใส่
จะเป็นทอด
ข้าวฟืนทอด เนี่ยนะ อ๋อตัวนี้ไม่ทอด
อ่าอันนี้ยำอันนี้ทอด
อันนี้อ่าอันนี้ทอดโอเค นั้นผมแบบผมเอาแบบเขาเลยนะ
รสชาติแบบนี้มีแค่เจ้าเดียวตลาดคนเดินปาย
อ๋อ อ่านี่ยำมันออกมาหน้าตาแบบนี้ครับ
จ้า
อ่าว้าว นี่เขาสั่งหนึ่งเหรอ
จ้ะ
โอเค นี่ของผมนะ เดี๋ยวลองชิมดู
จ้ะ
เมนูข้าวฟืนทอดยำรวมข้าวฟืนทอด
จ้า
อ่าก็คือใส่เส้นไปหมดเลยแล้วก็ใส่ผักนะครับ
They all do different, so you should try.
เมนูนี้มีแต่ร้านนี้เลย
ค่ะ
นี่
รสชาติแบบนี้มีแค่ร้านเดียว
เอารสชาติแบบนี้มีร้านเดียว อ่าเดี๋ยวลองดู
They do it their way.
นี่ครับหมูหน้าตาน่ากินนะ ทำไมมันเยอะจังครับ
อันนี้แหละป้าเตรียมตั้งใจเถียงให้ไง
เท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้ห้าสิบก็พอ
ห้าสิบ
จ้า
ไม่ปกติเท่านี้ไหม
อันนี้ปกติหกสิบ
เอานิดเดียวเอานิดเดียวนิดเดียว นี่คือเขาเห็นเราสามคนเลยต้องช่วยพี่กินเด้อ
ไม่เป็นไรเนาะ จะได้กันเนาะ
เออต้องช่วยพี่เด้อ
เต็มถ้วยเลยมา
ถามเขาว่าอร่อยไหมต้องถามว่า มาลองชิมกันครับผมนี่ก็จะยำเส้นมาทุกอย่างเลยนะครับ นะ อืม เฮ้ยอร่อยอ่ะ อืม ปกติถ้าเป็นข้าวฟืนเขาจะใช้ถั่ว เหลืองตอนนี้เป็นถั่วลันเตา
แม่น
ก็คือถั่วไม่เหมือนเขาไง อืม ก็ราคาห้าสิบหกสิบบาทนะครับ
ค่ะ
ถ้วยก็ประมาณก๋วยเตี๋ยวอะนะครับ อืมนี่นะ อร่อยเลย อืมอันนี้ก็กรอบๆอร่อยดี ครับ อืม ก็ประมาณนี้พี่ต้องกินหลายร้านนะ
อันนี้ซุป โอเค
ก็บรรยากาศถนนคนเดินก็จะเป็นแบบ feel แบบผับบาร์ร้านอาหารร้านขายทัวร์ร้านเช่ารถนะครับส่วนใหญ่ก็เนี่ย ผับบาร์ก็จะเยอะนะครับร้านขายของฝากของที่ระลึกคนเดินส่วนใหญ่จะเป็นต่างชาติซะแบบ เกือบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองเดินไปเรื่อยๆนะครับพี่นุก็พยายามจะนำเสนออะไรที่แบบยังไม่เคยนำเสนอนะครับ ไปดูกัน เดินผ่านแล้ว feel แบบเหมือนมีถาดเหมือนแบบ ร้านข้าวแกงอะแต่มันเป็นเหมือนอาหารของ เหมือนพิซซ่า เรียกว่า ลา
ลาซานญ่าเหรอคะ
ลาซานญ่า อ๋อมันก็จะต่างไป มาดูอันนี้เขาจะมีแบบหลายมีอันนี้ชื่อตามนี้เลยเหรอครับ อ๋อเป็นชิ้น หนึ่งร้อยเก้าสิบหนึ่งร้อยหกสิบ แล้วแล้วอันนี้ก็คือเวลานั้นก็จะยำใส่แบบนี้อีกทีได้ไหม อ๋อเป็นผักเป็นจานแบบนี้ใส่ไป เอา เบเบคอนชีสแล้วกันครับ ก็คือมันจะมีเน้นแบบเป็นชีสเยอะใช่ไหมฮะ อ๋อเหมือนต่างชาติเขาชอบกินชีสกัน ชีสขนมปังอะไรเงี้ยนะ อันนี้ชื่อเมนูเบคอนชีส อ่ะ นะครับก็จะเป็นชิ้นแบบนี้หนึ่งร้อยหกสิบบาท เดี๋ยวเรามาลองกินกันครับผมมาดูว่าเขาทำยังไง นี่ครับใครอยากตามมากินเนาะตรงนี้ วัดป่าขามอืม วัดป่าขามบางทีนักท่องเที่ยวเขาก็เอารถมาจอดนี่กันเนี่ย แต่เขาจะปิดทุ่มนึงใช่ไหม <laughs> ที่มีป้ายหน้าวัด ไม่ปิดหรอกครับอ๋อยาวได้เลย โอเคครับอันนี้ข้อมูลจากคน <laughs> พื้นที่ โอเค
A few moments later.
มาได้แล้วครับผม มาเดี๋ยวเราลองชิมกันนี่หน้าตาเป็นแบบนี้ครับ เบคอนชีสนะครับ มาพร้อมกับเครื่องผักมันจะร้อนๆเลยนะ จะมีเนื้อชีส อุ้ย อุ้ย โอเคใหม่ใหม่ นี่นะครับ โอเคนะ อืม อืมพอได้พอได้ อืม กินผักตามไป นี่ครับ อืม นี่ครับลองได้นะครับเขามีหลายหน้านะ พี่นุก็ลองให้หน้าหนึ่ง เป็นอาหารที่แปลกใหม่พี่นุก็เพิ่งเคยเห็นนะครับนี่ไม่รู้ว่ามีที่ไหนอีกหรือเปล่านะครับถ้ามีที่ไหนก็ลองคอมเมนต์มานะครับใครมาถนนคนเดินปายก็มาลองกันได้ครับผม อ่ะ
ไม่รู้ว่าเราเป็นใครไง
พี่มีพี่มีชื่อร้านได้ไหม
พี่ใช้ชื่อชีสมันครับ
อ่ะ
ชีสมันเอ็นสองตัว
อยู่ร้านชีสมันนะครับ
ใช่ครับ
วันนี้จะ ขอชื่อเมนู ของพี่หน่อย
ก็เรียกเหมือนเดิมครับ grilled cheese on bread
Grilled cheese on bread
ใช่ครับ
คนดูเป็นล้าน
ตกใจเหมือนกันนะ
แล้วพี่บอกว่ามีมีคนตามมาใช่ไหม
มีครับ มาถามซื้อบอกว่าเนี่ยดูน้องผู้ชายที่ใส่แว่นมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่ โห
เพื่อนพี่อะติดตามเรา
อ๋อ
<laughs> เพื่อนอะส่งมาให้
อย่างนี้พี่ต้องอธิบายชัดๆเลยเดี๋ยวผมพูดผิดอีกว่าพี่ใส่อะไรบ้าง
ครับเราก็จะย่างย่างขนมปังก่อนเนาะ
อ่า
ขนมปังเนี่ยพี่ทำเองครับจะไม่ใช่ sourdough แต่จะเป็น poolish technique เนาะทีนี้ส่วนชีสเนี่ยที่ทำก็จะทำชีสฮาลูมี่ครับอันนี้เป็นชีสย่าง
ชีสฮาลูมี่
อ่าอันนี้จะเป็นชีสมอสซาเรลล่าเนาะอันนี้เราย่างแค่นี้ก่อน
แล้วก็ กับขนมปังที่พี่เขาทำเอง
ทำเองทั้งชีสทั้งขนมปังใช่ครับ
ทำเองทุกอย่าง ใช่ ใครเห็นก็อยากมากินสักครั้ง
เราก็จะย่าง เออ
คุณคุณต้องมากินสักครั้งอ่ะ อืม ขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับเนื่องจากผมก็ไม่ได้สายอาหารจ๋าเลยนะผมก็กินไปเรื่อยอาหารฝรั่งอาหารไทยอาหาร
ผสมกันเนาะ
เออทุกอย่างอ่ะ แล้วผมไม่ค่อยจำผมจำอะไรไม่ค่อยได้หรอก นะผมรู้แต่ไอเสือช้าง นี่ครับเป็นไงพอรอบที่แล้วพี่นุซื้อก็อย่างเงี้ยคนก็จะแวะดูเขาซื้อ
อ่าแล้วคนก็จะซื้อต่อเยอะเลย
อ่า เนี่ยครับ
อันนี้เดี๋ยวเราจะหั่นเนาะ
อ่าแล้วก็หั่น
หั่นแล้วยังไม่เสร็จครับจะต้องใส่ริคอตต้าชีสอีก
ที่เป็นผงผงอ่ะ
ที่เป็นอันนี้ครับ
ป่นๆนิดนึง
ใช่ครับ
อ่ามันทำให้มีชีสสามอย่าง
ใช่ครับ
อ่า นี่ แล้วก็ใส่
ใส่ริคอตต้าชีสนะครับ
คอตเตอร์ชีสก็ไปอีก โอ้โห
แล้วเดี๋ยวถ้าใครเข้าใจผิดก็คือไม่ใช่ว่าเรามานุมาถ่ายแล้วพี่จะให้เยอะจริงๆก็คือใส่อย่างเงี้ยเป็นปกติใช่ครับ
อย่างนี้ สุดยอด
แล้วเราก็จะราดเนี่ยแหละครับ balsamic แล้ว
เอออันนี้ที่ผมพูดผิดอะนะ
ใช่
เฮ้ยไม่ใช่วาซาบินะเฮ้ย
<laughs> อันนี้มันคือ balsamic
บันซามิก
ใช่ครับแล้วเราก็จะราด
บันนะ
balsamic
บันซามิก
แล้วเราก็ราดน้ำผึ้งผงเข้าไปอีก
น้ำผึ้งอีก โอ้
อ่าจะเป็นอย่างนี้ครับเมนู
เออพอพอคนเห็นนะ แบบโหถูกมาก ไอ้ที่พี่หั่นนี่คือหนึ่งคำ
ครับ เราก็จะต้องกินเข้าไปทั้งหมดอะเนาะหมายถึงว่ากัดเข้าไปทั้งขนมปังทั้งไอ้ที่ทาชีส
ให้มันได้ครบไง
ใช่ครับมันจะได้รสชาติครบ
อืม อือหือ อืมอร่อย มันมีหลายชีสอ่ะเหมือนพี่ที่เขาพี่เขาทอดอ่ะที่บอกเนี่ยอันนี้ผมชอบชีสตรงนี้ อืม ถ้าเป็นช้อนน่าดีนะผมอ่ะ มันชิ้นใหญ่ไง
จริงๆอ่ะ ออกแบบมาสำหรับเอามือครับจับกินแล้วเราค่อยเช็ดใช่
เอามือเหรอพี่ อ่ะงั้นผมมือเลยดีกว่า
ใช่เพราะว่ามันกินมันจะได้
มัน
feel ดีเนาะ
เออมันไม่ได้ครบทุกอย่างไง
ใช่
ผมมันจะดู
แล้วเดี๋ยวเราค่อยเช็ดมือเอาใช่ครับอย่างนั้นเลยครับ
อย่างนี้เหรอพี่
ใช่
นี่นะ นะครับ
อย่างนั้นเลยครับแล้วใส่ปาก
อือหือ สุดยอดเลยเว้ย <laughs> นี่ขนมปัง อ่าที่พี่เขาทำเอง ครับขนมปังใหญ่ๆแบบนี้อ่ะโอเคทุกคน ครั้งนี้พี่นุ๊กกินแบบ ครั้งที่แล้วเหมือนแบบอะไรวะลองดูแปลกๆพอลงไปปุ๊บเฮ้ยคนแบบ คอมเมนต์เยอะมากครั้งนี้ก็เลยแบบลองชิมแบบเน้นๆเลยเออมันมีแบบ มันมีหลายรสชาติหลายชีสอยู่ข้างในอะครับแล้วก็มี หวานมีเปรี้ยวอืม อร่อยมากครับใครมาถนนคนเดินปายนะครับนี่ต้องมาลองนะ ต้องมาลองสักครั้งนะครับโอเคหนึ่งร้อยสี่สิบบาท สุดยอดครับ มีคนตามมาเยอะใช่ไหม
เยอะครับเยอะ
อ่ากลับมา ส้มตำร้านที่เราเดินผ่านไป <laughs> นี่ มาตอนนี้ไม่รู้ก็สั่ง ปูปลาร้าหนึ่งแล้วก็เอ่อตำไทยหนึ่ง มาเดี๋ยวเราไปรอกินกัน ไป แล้วมีขนมปังเหรอพี่
ใช่ครับปังปิ้งครับผม เลือกหน้าได้ครับ
เมื่อกี้ก็มาปังชีส เดินในตลาดมีแต่ปังแต่ชีสเลยอะ
<laughs>
เอาชาไทยนูเทลล่า ครับ อันนี้คือหนึ่งชุดใช่ไหมครับ
ค่ะ
โอเค ก็เอาปังไทยกับนูเทลล่านะครับ
อุ่นไหมพี่
มามาแล้วนะครับนี่ อยู่ในดงขนมปังกับชีสมานะครับ ก็อดคิดถึงส้มตำไม่ได้มา เดี๋ยวพี่นุ กินส้มตำดีกว่าแล้วก็มีขนมปังเนี่ยชีส ที่สั่งมานะครับก็มานั่งพักอยู่ ในซอยนี่แหละขอชิมส้มตำก่อนครับผม อืม โอเค อืม อืม อือหือ อร่อยว่ะ ตำไทย นี่ครับ มา อือหือ โดดเด่นทั้งสองจาน มีสไตล์ทั้งสองจานครับ มา เดี๋ยวกินส้มตำก่อนครับทุกคน แล้วพี่ชิมนี้ให้ดูเลย อันนี้เป็น ขนมปังชาไทย อืม หวานคาว อือหือ ส้มตำอร่อยมาก มาลองกันได้ครับผมมาเดี๋ยวพี่นุขอกินก่อน ยังไม่รู้จะไปไหนต่อแล้วคืนนี้แต่ขอกินก่อนเลย